InnovaHealth เราเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงาม ด้วยการบริการแบบครบวงจร One Stop Service โดยมุ่งเน้นมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ร่วมกับการวิจัยและพัฒนา สู่ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ซึ่งผลิตเริ่มต้นขั้นต่ำเพียง 300 ขวดเท่านั้น โดยเริ่มตั้งแต่การดูแลให้คำปรึกษาด้วยความจริงใจ ใส่ใจ เป็นกันเอง จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูล ความรู้ความเข้าใจเฉพาะทางในทุกขั้นตอนอย่างแท้จริง สู่ขั้นตอนการคิดค้นวิจัย โดยเราเน้นสารสกัดที่มีผลลัพธ์ชัดเจน ปลอดภัย มีงานรับรอง โดยส่วนหนึ่งเป็นสารสกัดที่เราได้ควบคุมการเพาะเลี้ยง และผ่านนวัตกรรมการสกัดสารสำคัญของเราเอง และอีกส่วนนำเข้าจากแหล่งวัตถุดิบที่มีงานวิจัยทั่วโลกนำมาพัฒนาสูตร โดยดรเภสัชกร และทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ สู่กระบวนการผลิตที่ได้รับการรับรองในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น GHP HACCP ฮาลาล ISO 22000 เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเห็นผลลัพธ์จริง นอกจากนี้ InnovaHealth เรายังมีบริการรับขึ้นทะเบียนอย.รวมถึงการตรวจรับรองคุณภาพ ด้วยผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติที่ได้มาตรฐาน เพื่อใช้ส่งเสริมการขายและการส่งออก ซึ่งเรามีการบริการรับออกแบบบรรจุภัณฑ์และสื่อส่งเสริมการขายต่างๆ โดยทีม graphic design รวมถึงการพิมพ์ packaging กล่อง ฉลาก และสื่อส่งเสริมการขายต่างๆ และยังเพิ่มโอกาสในการเติบโตธุรกิจ โดยทีม partner ทางการตลาด ที่จะคอยแนะนำให้คำปรึกษาทางการตลาดในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ซึ่งนี่คือบริการของ InnovaHealth ที่พร้อมจะ support ลูกค้า เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ โดยเราให้ท่านเริ่มต้นผลิตขั้นต่ำเพียง 300 ขวดเท่านั้น ช่วยให้ผู้ประกอบการเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในธุรกิจอาหารเสริมได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน